วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายอดิศรสวนีครับ
และดิฉันนะคะนางสาวธันวรัตน์บ้านทองนะคะ เราสองคนนะคะนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับจะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับผม
ค่ะ ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่ช้านาน เป็นประเพณีที่มีข้อคิดและคุณค่าต่างๆ สอดแทรกอยู่นอกเหนือจากความสนุกสนานจากการเล่นน้ำ เป็นประเพณีที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนมนุษย์ในสังคม และสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็ขอเชิญนายณัชพัฒน์จีนหลักร้อยนะคะ ประธานนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งขึ้นกล่าวรายงาน
และขอเรียนเชิญ อาจารย์คนึงสุข ผู้พิสุทธิ์ขึ้นรับฟังการกล่าวรายงาน ขอเรียนเชิญครับ
กระผมนายณัชภัทร จีนหลักร้อย ประธานนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิตชั้นปีที่หนึ่ง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ ขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวเปิดงานเนื่องในวันปีใหม่ของไทย ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครูรู้สึกชื่นชมเป็นอย่างยิ่งกับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งที่ได้นำความรู้ในวิชาอารยธรรมกับภูมิปัญญาท้องถิ่น รายวิชาพลานามัย และร่วมบูรณาการกับงานกิจกรรมนักศึกษา และทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยจัดงานวันนี้ขึ้นมาคืองานสืบสานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุเป็นประจำทุกปี ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ควรจะปฏิบัติสืบต่อกันไป ในวาระปีใหม่นี้ขออวยพรให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ และในโอกาสนี้ขอเปิดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินคลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึง ว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ